สิ่งนี้มันเป็นสิ่งเดียวที่ผมไม่ได้เลือกมันอ่ะมันเลือกผม
อืม
คือผมพูดอย่างเงี้ยมันอาจจะดูแบบโอ้โห มีด้วยเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มันเข้ามาหาผมเองอ่ะ
อืม
แล้วก็เราก็เชื่อว่าบางอย่างในโลกใบนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของคนแต่ละคนเนี่ย เราไม่ได้เลือกมันนะมันเลือกเรา แต่เราต้องอยู่กับมันได้และเราก็ดำเนินไปกับมันได้
อืม
ผูกมิตรกับมันใช้มันรักษามัน แล้วก็พอโตเลยเถิดขึ้นมาจนเรียนจบแล้วก็มีวิชาชีพระหว่างนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะก็คงไปบ้างปะปายกับเพื่อนๆมีวิชาชีพเนี่ยเราก็ทำงานทางด้านวงการ โทรทัศน์ทำรายการทีวีอะไรเงี้ย
อืม
แล้วไปไปมาๆก็จับพลัดจับผลูไปร่วมกับเจ้าเลอีกครั้งหนึ่งก็คือทำรายการวีซ่า
อืม
ที่เป็นท่องเที่ยวต่างประเทศก็ไปคราวนี้ไปกับเพื่อนแล้วไปกับเพื่อนสนิทแล้วไปทำงานแล้วไปถ่ายทอดเรื่องราวที่เราก็สนิทกันมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลย มันจับพลัดจับผลูอ่ะผมไม่ได้ชอบหรือว่าไม่ได้เลือกมันด้วยซ้ำอ่ะมันแค่แบบมันมีความจำเป็นในแต่ละจุดของชีวิต
อืม
แล้วก็เคยคุยกันเลยนะเคยคุยกับเพื่อนว่าพอเราทำวีซ่ามา 4-5 ปีเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราโชคดีจัง
อืม
ได้เดินทางต่างประเทศคน เห็นแล้วก็อยากไปอิจฉาเราอะไรเงี้ยทำไมเราจึงเป็นคนสองคนในชาตินี้ที่มันมีโอกาสได้ เดินทางบ่อยขนาดนี้วะ นี่มันโชคหรือเปล่า
อืม
แล้วเราก็รู้ว่าโชคเนี่ยมันไม่ใช่โชคมีอายุอ่ะมันหมดอายุได้อ่ะ ไม่งั้นมันจะมีคำว่าโชคดีโชคร้ายทำไมโชคมันคือลักโชคมันคืออะไร ที่มันมาเอง ไม่ได้เชื้อเชิญ ไม่ว่าจะโชคดีหรือโชคร้าย
อืม
แต่ประเด็นคือถ้ามันเป็นโชคถ้ามันเป็นของขวัญจากพระเจ้าสำหรับเราเนี่ยเราต้องดูแลมัน
อืม
เราต้องทะนุถนอมมันจนกว่าวันสุดท้าย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ใช้ โชคหรือว่าของขวัญอันนี้ ไปในทางที่ใช้มันเกินไป abuse มันเกินไปเสพมันเกินไปเอาเปรียบมันเกินไป
อืม
เราก็จะมีคติของเราว่า เราจะทำหน้าที่นักสื่อสารมวลชนคือทำรายการทีวีให้ดีให้สนุกเชิญชวนให้ทุกคนได้ไปพบปะ ประสบการณ์ชีวิต ถ่ายทอดอะไรดีๆเล่าสู่กันฟังในบริบทที่เราทำได้ดีก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวคือพอมันเลยมาความเคยชิน แล้วก็ความคล่องตัวมันแปรรูปมาเป็นความคล่องตัวแล้วเราเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยขึ้นเครื่องบินเนี่ยมันต้องกรอกอะไรวีซ่าเช็คอินไปตรงไหนเราจะมีความคล่องตัวคือประสบการณ์นั่นแหละแล้วเรารู้สึกว่าที่เราทำได้ดีเว้ย เราลงตรงนี้เราจะ save ตังค์ตรงนี้เราไปตรงนี้เราเริ่มมีองค์ความรู้เราเริ่มมีประสบการณ์เราเริ่มเล่นกับมันได้เราเริ่มใช้ให้คุ้มได้เนี่ยมันหล่อหลอมเราเองแล้วเราก็ไม่รู้ตัว เราก็สามารถไปกับมันได้แล้วก็ยิ่งด้วยความที่เรา พอมันแปะอะคือการเดินทางใช่ไหมแล้วมีอาชีพเข้ามาแปะ มันเลยมีความจำเป็นที่ต้องได้ไง ไม่รู้แหละด้วยวิธีไหนเราทำทีวีเราต้องได้อะมันเลยหล่อหลอมสองอย่างนี้เข้าไปด้วยกัน ชีวิตส่วนตัวการเดินทางกับงานเพราะงานของเราคือไปใช้ชีวิตส่วนตัวให้สนุกแล้วเอามาถ่ายทอดไง
อืม
มันเลยหล่อหลอมเข้าไปด้วยกันแล้วพอเป็นงานเนี่ยคือความรับผิดชอบคืออาชีพคือต้องทำให้สำเร็จให้ครบถ้วน
อืม
มันก็เลย พึ่งพาซึ่งกันและกัน
อืม
ถนัดเรื่องเที่ยวอ่ะ
อืม
เรื่องเดินทางท่องเที่ยวอ่ะดูเหมือนแบบจะ ไปไหนอะไรไงมันเหมือนมันแม่นไปเองอ่ะโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจอะไรขึ้นรถไฟเดี๋ยวต่อรถเดี๋ยวลงเรือหรืออะไรมันมี เป็นคนอื่นเขาคง <coughs> เป็นคนอื่นเขาคงงงอาจตกรถไปแล้วเราพอดีเราไปได้ถึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันเชี่ยวชาญเรื่องนี้
อืม
คิดไปเองและส่วนตัวชอบถ่ายรูป ก็ไม่ได้คิดเลยว่าจะ มาสายอาชีพนี้เลยชอบถ่ายรูปชอบถ่ายวิดีโอ จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยมีความสนใจ กับภาพยนตร์กับภาพยนตร์สั้นมากกว่าการเป็นนักทำสารคดีเดินทางด้วยซ้ำ
อืม
ไปเที่ยวต่างประเทศมีคนจ่ายตังค์ด้วยกลับมาให้เงินเดือนเราอีกเนี่ยอู้คุ้มจะตายห่าอยู่แล้วอ่ะ คิดแค่นี้ เที่ยวต่างประเทศมีคนเอาเงินให้เราไปเที่ยวฟรีกลับมาเรามีเงินเดือนด้วย และได้ทำรายการทีวีที่เราถ่ายเองตัดเองไม่ต้องมีทีมงาน สบาย รู้สึกว่าเราชอบ ไอเลก็ชอบได้เที่ยวมันเลยคิดแค่นี้ว่าอุ๊ยเจ๋งว่ะได้เที่ยวด้วยได้เงินด้วยเท่านั้นเอง ช่วงแรกของการทำงาน 4-5 ปีแรกจะคิดประมาณนี้
อืม
เราผมก็คือพอดีรายการเนี่ยณตอนนั้นวีซ่าจะมี2ทีม แบ่งกันไปเพราะเป็นรายการที่ออกอากาศทุกสัปดาห์มีทีมเดียวเนี่ยไม่ทัน มันจะไปกลับมาตัดต่อไปกลับมาตัดต่อเนี่ยมันจะไม่ทันก็เลยแบ่งเป็น2ทีม ของผมเนี่ยจะเป็นทีมลำบากโลโซหน่อยคือเพื่อประสบการณ์ที่แตกต่างดูดิกๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่พอผสมกันแล้วสับหว่างตอนกันแล้วเนี่ยมันจะทำให้รายการมันดูมี dynamic มีความหลากหลายของเนื้อหาอะไรเงี้ยก็ได้ผมก็ชอบเลยเฮ้ยเดี๋ยวผมก็คิดมาเลยนำเสนอ ไปอินเดียกันไป ไป นู่นไปนี่ไปนั่นที่มันดูดิบๆยากๆก็ประสบการณ์เหล่านั้นนะมันทำให้เราเติบโตแข็งแรงเราเรียนรู้ที่จะหัดไร้มีความไร้มารยาทในบางจังหวะ
อืม
เพราะเราต้องเข้ามือตาหลิวหลิวตาตามเขาแขกมุงบังกล้องเราเราก็ต้องแบบแทรกเข้าไปทับเข้าไปอีกเพื่อให้ได้ภาพเข้ามาแต่ว่าในเชิงมารยาทแล้วเราเป็นคนไทยเราไม่ทำอะไรอย่างนี้หรอกแต่อยู่ตรงนั้นแล้วเขาทำกันเป็นเรื่องปกติ ก็เจ้ากันคือเราก็ต้อง adapt ตัวเฮ้ยอยู่ในที่ที่แบบสงบเราก็ต้องแบบ จะมาขาสั้นเสื้อยืดแฮงเทนไม่ได้แล้วเราก็ต้องขายาว ให้ความสงบเสงี่ยมเรียบร้อย ให้เกียรติต่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สมมุติเราก็ต้อง adapt ตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเจอ context หรือบริบทของแต่ละที่ที่เราจะต้องปรับตัวเข้าหา ทำให้เรามีประสบการณ์ พอเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเราอยู่ไหนมันมีความลักษณะคล้ายคลึงกันแล้วเนี่ยการปรับตัวไม่ยากแล้วสำหรับเรา ผมโกงคนที่เรียนจบ ผมพูดอย่างนี้เสมอ ใครสัมภาษณ์ผมผมก็พูดอย่างนี้แล้วผมก็แก้ตัวเพราะว่าการที่ผมเรียนไม่จบไม่หมายความว่าผมถือว่าผมเอาเปรียบคนที่เรียนจบ เอาเปรียบโอกาสเพราะผมชิงเอาโอกาสเขามาก่อนในโลกของอาชีพ ผมไปเอางานเขามาก่อนก่อนที่เขาเรียนจบ นั่นหมายความว่าผมต้องทดแทนโดยการทำงานให้มากขึ้น แลกกับ ใบ วุฒิที่ผมไม่มี ทำงานคนอื่นเขาทำงาน 100% ผมต้องทำ200คนอื่นกลับทุ่มหนึ่งผมกลับตีหนึ่ง คนอื่นเดินผมต้องวิ่งคนอื่นเอื้อมผมต้องกระโดดผมต้องคิดอย่างนี้กับการทำงาน ซึ่งมันทำให้ standard ผมสูง งานผมเร็วมากผมเข้มข้นกับงานมากซึ่งมันเป็น basic ของการทำงานจนถึงทุกวันนี้ แล้วมันก็หล่อหลอม 2-3 ปีเข้าไปผมจากเงินเดือนเริ่มต้น10,000 กว่าบาท15,000สมมติไม่รู้นะจำไม่ได้ ปีที่2ผมเงินเดือน30,000แล้วเพราะความเข้มข้นของงานมันก็เลยมันก้าวกระโดด โตเร็ว ค่อนข้างโตเร็ว ผม ตัดความไม่จำเป็นออกไปเลยจากชีวิตใครๆก็คงต้องทำเวลาโตขึ้น
อะไรคือความไม่
เราจะไม่ทำรายการโทรทัศน์แบบสเปะสปะ หมายความว่าคือนักทำรายการโทรทัศน์คือทำอะไรก็ได้ ทำเกมโชว์ก็ได้ทำทอล์กโชว์ก็ได้ทำ music channel ก็ได้ทำอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมขอชัดเจนเรื่องเดียวเลยคือท่องเที่ยว สารคดีและท่องเที่ยวครับขอแค่นี้พอ ผมจะไม่ทำอะไรสเปะสปะไม่ทำรายการวัยรุ่นอะไรไม่เอาละไม่ทำละ และก็อีก part หนึ่งของชีวิตก็คือทำมิวสิกวิดีโออยู่แล้ว นะฮะ ก็นี่คือความนิยามของความตัดความไม่จำเป็นออกไปจากชีวิต เพื่อให้มันชัดเจน เวลาเราใครเห็นงานเราก็จะรู้ว่าอ๋อนี่งานของเราละเอียดผมไม่ได้อยากได้ความสำเร็จในชีวิตเพราะว่า ความสำเร็จมันเป็นแค่เสียงตบมือแล้วก็ข่าวลงในหนังสือพิมพ์ก็แค่นี้ ผมไม่ได้อยากได้ความยอมรับซึ่งได้มาแล้วแหละพอแล้วด้วยไม่เอามากกว่านี้แล้ว ไม่อยากเป็นขนานนามว่าเป็นคนเก่งหรืออะไรอยากอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันหล่อเลี้ยงเราได้ให้เราไม่รู้สึกว่าฉันพอแล้วชีวิตนี้ เพราะผมกลัวที่สุดคือกลัวว่าเออฉันพอแล้วชีวิตนี้ ไม่เอาละไม่อยากเจออะไรแล้วไม่อยากรู้อะไรแล้วอยู่อย่างเงี้ยแหละมองฟ้ามองทะเลไป ตายดีกว่าถ้าอย่างนั้น ผมอยากอยู่ไปเรื่อยๆอยากเจอไปเรื่อยๆอยากค้นพบไปเรื่อยๆเพราะว่าวิญญาณนักเดินทางของผมเนี่ยมันมีต่อมความ explore ความอยากจะเจอความอยากจะค้นพบของมันอยู่แล้ว พอชีวิตส่วนตัวกับงานของผมมันเป็นหล่อหลอมเป็นสิ่งเดียวกันตั้งนานแล้วเนี่ยมันขาดกันไม่ได้ ถ้าผมไม่ได้เดินทาง ผมหรือว่าไม่ได้ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆหรือไม่ได้ค้นพบอะไรใหม่ๆผมรู้สึกว่าผมตายดีกว่า